สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ The Agency College Recruit Webinar นะครับ รายการที่จะมาบอกเรื่องระ บอกเรื่องเล่าชาวกีฬานะครับ รวมถึงแนะแนวการศึกษาให้กับน้องๆที่ต้องการไปศึกษาต่อที่ประเทศสหรัฐอเมริกาครับ เริ่มรายการมาก็ติดๆขัดๆเลยนะฮะ <laughs> สำหรับวันนี้นะครับเป็นวันจันทร์ที่ แปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ พบกับผมเอกวัฒนารักษานะครับ เป็นผู้ดำเนินรายการเช่นเคยครับวันนี้เราจะ ได้มาพูดคุยกับน้องนักกอล์ฟอีกท่านหนึ่ง สัปดาห์ที่แล้วก็กอล์ฟ สัปดาห์นี้ก็กอล์ฟนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ ก็ตอนนี้เอาใจน้องๆ นักกีฬากอล์ฟก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็มีน้องๆนักกีฬากอล์ฟของเรา บินไปเกือบทุกเดือนเลยนะครับ เพื่อไปเรียนต่อที่นั่นโดยการให้คำปรึกษาของทางบริษัท The Agency College Recruit ของเรานะครับ แล้วก็ ที่ผ่านมาก็มีการทำ เอ็น ไอ ไอ Signing Day นะครับ ก็ยินดีกับน้องๆนะครับ กับในเรื่องของการได้รับทุนไปเรียนต่อ แล้วก็เปิดโอกาสให้กับตัวเองครับ เอาละมาเข้ารายการของเราเลยดีกว่าครับ วันนี้เราจะพูดคุยกับน้องนักกอล์ฟผู้ชายครับ น้องคนนี้ชื่อว่าน้อง Prem นะครับ น้อง Prem ทำอะไรยังไงเล่นกอล์ฟยังไงบ้าง รบกวนน้อง Prem แนะนำตัวหน่อยครับ สวัสดีครับ Prem ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ Prem วันนี้เราพูดคุยกันสบายๆนะ
ครับ
Krisada lekrungsin อ่ะ Prem แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับชื่อนายกฤษดาเล็กเรื่องสินนะครับ อ่าอายุสิบหกปีครับตอนนี้เรียนอยู่ม ห้าครับที่โรงเรียนธงชัยใจดีไตรวิเทศศึกษาครับอยู่ลพบุรี
อ๋อ ที่ไหนนะครับ
ลพบุรีครับ
ลพบุรีนะครับ
เป็นประจำครับ
อืม อ๋อเป็นโรงเรียนประจำนะ Prem สบายดีนะครับ
สบายดีครับ
วันนี้พี่คุยกับ Prem รู้สึก Prem จะน่าเครียดๆหน่อย ต้องให้ Prem ยิ้มหน่อยแล้ว
อืม
<laughs> มีแฟนยังเรา เอาอย่างนี้ก่อนเลยแล้วกัน
ครับ
มียังครับ
ยังไม่มีครับ
ยังไม่มีนะ แล้วมีใครถูกใจยัง
ยังครับ
ดาราผู้หญิงที่เราชอบคือใครอ่ะ คำถามแบบแปลกๆก่อนเลย
ยูเจมา
ดับเบิลยู เจ ไม ไอ้คนเดียวกับพี่ ให้พี่ติดตามเขาอยู่ อ่า คนเดียวกับพี่ คนเดียวกับพี่พี่ติดตามเขาอยู่ เฮ้ย ก็เป็นคนชลบุรีใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดนะ
ใช่
แหมเห็นไหมนี่นี่แฟนคลับ นี่แฟนคลับ อืม <laughs> อ่ะ มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเรา อ่ะ เดี๋ยวจะไปกันไกล อ่ะ Prem ปีนี้อายุ สิบหก ปีแล้วนะครับ Prem เริ่มเล่นกอล์ฟตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ Prem
เริ่มเล่นกอล์ฟตอนอายุสิบขวบครับ
สิบขวบนะ
ครับ
ทำไมถึง จุดเริ่มต้นของการเล่น
ก็ เหมือน ที่บ้านให้หาตัวเองก่อนนะครับว่าชอบเล่นอะไรเพราะว่า ผมรู้ตัวดีว่า ไม่ค่อยไปทางด้านวิชาการเท่าไหร่ไปทางกิจกรรมมากกว่า ก็ลองเล่นหลายๆกีฬาจนมาชอบกอล์ฟครับ
ลองเล่นหลายๆกีฬาจนมาชอบกอล์ฟ ก่อนหน้านี้ที่บอกลองเนี่ยลองอะไรมาบ้าง
ก็ เตะบอลครับเทควันโด แล้วก็พวกว่ายน้ำตีแบดอะไรเงี้ยครับก็ลองเล่นดูแล้วก็ พอมาเล่นกอล์ฟก็ชอบกอล์ฟที่สุด
ทำไมถึงชอบกอล์ฟ
รู้สึกว่าเหมือนมันมีปัญหามาให้เราแก้เรื่อยๆครับ แต่ว่าพอเราวงดีปุ๊บสักพักเริ่มหายแล้วก็ต้องกลับมาแก้ใหม่อะไรเงี้ยครับ เหมือนมีอะไรให้เราทำให้เราซ้อมตลอดเวลา
อือฮึ
ครับ
ก็คือมันท้าทายดี
ใช่
อืมครับ แล้วความยากของกอล์ฟในมุมมองของ Prem เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ กอล์ฟเหมือนเป็นกีฬาที่ เขาเรียกว่าอะไรใช้พวกจิตวิทยาสูงครับ ก็ประมาณว่าถ้าเรากลัวนี้ แล้วเราไม่สามารถจัดการกับตัวเองได้มันก็จะไป ผลเสียมันก็จะมากกว่าครับประมาณนี้
อืมครับ ก็ จากที่ฟังก็เป็นอะไรที่ยากเหมือนกันนะนะฮะ
ใช่
เรา อ่ะพูดถึงเรื่องกอล์ฟแต่เรามีการ อย่างสมมติจะไปตีหรือไปแข่งที่ไหนเนี่ยเรามีการวางแผน ของการแข่งในแต่ละทัวร์นาเมนต์ของเรายังไงบ้างครับ
ก็ ดูก่อนครับว่าสนามนั้นเนี่ยจะต้องตี flight ball เป็นยังไงแล้วก็ต้องตีแบบไหน แล้วก็เอามาซ้อมที่โรงเรียนเนะครับ ว่าเราต้องซ้อมตีเข้ากรีนยังไงตี flight ball แบบไหน แล้วก็ก่อนแข่งผมจะลาโรงเรียนไปประมาณวันสองวันครับเพื่อไปดูสนามแล้วก็ไปซ้อมว่ากรีนที่นั่นเป็นยังไงความเร็วเท่าไหร่ครับ
อืม พูดถึงเรื่องของโรงเรียนด้วยอย่างสมมติว่าเราลาไปเรียนอ่าลาไปแข่งเนี่ย โรงเรียนเขา อ่าสนับสนุนเรามากน้อยแค่ไหนครับโดยปัจจุบัน
ก็โรงเรียนเขาช่วยครับเพราะว่าเป็นโรงเรียนที่เจ้าของเรียนเป็นนักกอล์ฟอยู่แล้ว เขาก็จะช่วยกีฬาว่าสมมุติเราไปแข่งเนี่ยครับเราก็ยื่นใบลาเขาแล้วเขาก็จะเหมือนแบบว่าเช็คให้เราครับว่าเราไม่ได้ขาดเรียนนะเราไปแข่งอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม ขอโรงเรียนอีกครั้งโรงเรียนอะไรนะครับ
ธงชัยใจดีไตรวิเทศศึกษาครับ
โอเคของคุณธงชัยใจดีถูกไหมครับผม
ครับ
เด็กนักเรียนเยอะไหม
ก็นักกอล์ฟประมาณเกือบสามสิบคนนะครับ
อืมนักกอล์ฟเกือบสามสิบคนเลยใช่ไหมครับ โอเคอ่ะ อยู่โรงเรียนกอล์ฟเล่นกอล์ฟ ด้วย ถามว่าเขาแบ่งเวลาเรื่องของการเรียนกับเรื่องของการซ้อมการแข่งยังไงบ้างครับ ของเอาเฉพาะของแค่ของ Prem นะครับ ในแต่ละสัปดาห์
ก็ ผมจะมีวันที่เลิกเที่ยงครึ่งกับวันที่เลิกบ่ายโมงครึ่งครับ วันก็เริ่มเรียนประมาณแปดโมงครึ่งครับเหมือนโรงเรียนปกติทั่วไปแต่ว่าเลิกเรียนประมาณบ่ายโมงครึ่ง แล้วก็หลังจากบ่ายโมงครึ่งก็จะเป็นซ้อมกอล์ฟแล้วครับถึงห้าโมงหกโมง แต่ตัวผมจะตื่นมาซ้อมก่อนนะครับผมจะตื่นประมาณ ตีห้าครับ อาบน้ำเสร็จอะไรเสร็จประมาณตีห้าครึ่งแล้วก็ลงไปซ้อมประมาณหกโมงเช้า ซ้อมชิปซ้อมพัตต์ประมาณถึงประมาณเจ็ดโมงครึ่งครับแล้วก็ไปกินข้าวแล้วก็เตรียมตัวเข้าเรียน แล้วก็ ซ้อมตอนเย็นเสร็จก่อนนอนก็ซ้อมพัตต์อีกรอบหนึ่งครับ
อืม อันนี้คือเป็นเป็นประจำเลยจันทร์ถึงศุกร์
ครับเป็นประจำของผม
เป็นประจำเลยนะฮะ
ใช่
แล้วเรามีตารางเรื่องของการทำร่างกายยังไงบ้างครับ
ก็จะเป็นพวกอ่า body weight ครับพวกวิ่ง แล้วก็ เสริมกล้ามเนื้อในส่วนที่มันจำเป็นต่อการที่จะต้องเอามาตีกอล์ฟอะครับ
อืมตอนนี้คือเราเล่นเองหรือว่ามีทางเทรนเนอร์เป็นคนดูแลฮะ
ก็มีโปรที่นี่ครับเขารู้เรื่องพวก weight training ด้วยพวก body body weight อะไรประมาณนี้เขาจะช่วยดูให้เราครับ
อืมก็คือทำตามทำตามแผนที่วางไว้นะครับเรื่องของร่างกายของเราแล้วก็เรื่องของการซ้อม
ครับ
อ่ะโอเค อ่ะพูดถึงเรื่องกอล์ฟมา แล้วส่วนหนึ่งแล้วเรื่องเรียนเป็นยังไงบ้าง เรา เรียนเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ โรงเรียนนี้จะแบบ เหมือนกับว่าให้เราซ้อมกอล์ฟเป็นหลักอะครับ
ครับ
แต่ไม่ได้ทิ้งการเรียนนะครับก็ซ้อมกอล์ฟเป็นหลักแต่แค่อาจจะเรียนให้แบบ อยู่ในเกณฑ์ที่มันแบบ ไปได้ครับ แต่โรงเรียนนี้จะไม่มีการบ้านครับเพราะว่าซ้อมกอล์ฟมาก็เย็นแล้วไม่มีเวลาทำการบ้าน
อืม เป็นโรงเรียนของนักกอล์ฟของนักกีฬาโดยเฉพาะเลยที่มุ่งเน้นเรื่องของกีฬา
ใช่ครับ
นะครับแต่ก็ให้ความสำคัญเรื่องของการเรียนด้วยนะฮะก็เป็นอะไรที่เหมาะกับนักกีฬาในยุคนี้นะครับเพราะบางครั้ง เวลาเรียนมันก็ มันก็อ่า ก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรใช่ไหม แล้วจะไปซ้อมจะไปอะไรก็ลำบากอืมก็ตอบโจทย์นักกีฬาพอสมควรนะครับอ่ะโอเค
ครับ
เราชอบวิชาอะไรมากที่สุดอ่ะ
จะชอบน่าจะชอบพวกพละครับ
ก็พวกพละใช่ไหม อ่า
ใช่แต่ว่า มีภาษาอังกฤษที่ชอบ
ภาษาอังกฤษด้วยโอเค
เพราะเป็นต้องไป
ครับ อีกส่วนหนึ่งคือ เวลาว่างของเราทำอะไรบ้างไม่ได้เรียนไม่ได้ซ้อมกอล์ฟเนี่ยเรามีงานอดิเรกหรือ ชอบไปเที่ยวอะไรที่ไหนยังไง
ก็เวลาว่างๆแบบไม่มีอะไรทำจริงผมจะนั่งเล่นกีตาร์ครับ
นั่งเล่นกีตาร์ด้วย
ครับ
อ๋อเป็นคนชอบดนตรีว่าอย่างนั้น
ครับ
ปกติเล่นแนวไหนฮะ
ก็ ผมจะชอบเล่นพวก fingerstyle ครับ ไม่ต้องมีคนร้อง
อ๋อเหรอ
ดีดให้เป็นเสียงร้องเอง ทำนองเอง
อ่าอย่างนี้ก็ชอบชอบเป็นก็ต้องเป็นพวกกีตาร์คลาสสิกไหม
ไม่ ครับเมื่อกีตาร์ราคามันค่อนข้างสูงผมเลยเอากีตาร์โปร่งมาเล่นในนี่แทน
หรือเปล่า กีตาร์โปร่งธรรมดาเลยแต่เป็น fingerstyle ถูกไหม อืม แล้วมีช่อง YouTube มีอะไรของเราไหมปกติ
ไม่มีครับ
ไม่มีใช่ไหมเล่นเอา บรรยากาศเล่นเอาความสนุกที่เราชอบใช่ไหมฮะ
ครับ
อ่ะโอเค การเรียนและกอล์ฟและวนมาอีกนิดนึง เป้าหมายของเราเนี่ยในเรื่องของกอล์ฟเนี่ยสำหรับ Prem Prem วางไว้ตรงไหน
เป้าหมายสูงสุดของผมที่เล่นกอล์ฟเป็น อ่าโปรใน พี จี ครับ
โปรใน พี จี เอ
ใช่
อืมเรามีวางไว้ไหมว่าว่าเราอยากจะไป เล่นตอนช่วงอายุเท่าไหร่
อยากเล่นตอนจบมหาลัยครับ
ตอนจบมหาลัยใช่ไหมครับ
อยากเล่นอยากเล่นให้มหาลัยก่อนครับ
อ่ะ อืมโอเคได้ครับ แล้วตอนนี้เรามีแข่งขันอะไรไหมช่วงนี้
เดี๋ยวจะมีวันที่ยี่สิบยี่สิบเอ็ดนี้ครับสิงห์อีสานที่สิงห์ปาร์คขอนแก่นครับ
สีฟ้าขอนแก่นนะ
ครับ
อืมโอเค ได้อ่ะอีกส่วนหนึ่ง เรานี่ก็ทาง Prem นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของทางทีมงานที่เรากำลังดูแลอยู่เรื่องของการไปเรียนต่อที่ประเทศสหรัฐอเมริกาโดยทุนกีฬานะครับก็ตอนนี้ Prem ก็เอ่อเตรียมตัวในเรื่องของการไปเรียนที่ high school ที่นั่นถูกไหมฮะ ครับผมโอเค พูดถึงนิดนึงทำไม Prem ถึงอยากไปเรียนต่อที่อเมริกาครับ
ผมมองว่ามันเป็นการเปิดโอกาสให้ตัวเองครับคือ ถ้าเราอยู่ไทยครับเราก็เจอแต่สนามเดิมๆที่เราเคยซ้อมที่เราเคยแข่งอยู่แล้ว แต่ไปอเมริกาเราไม่เคยเจอเราไม่เคยไปเล่นนะครับ ก็สภาพสนามก็แตกต่างสภาพกรีนความเร็วอะไรสภาพอากาศแตกต่างหมดครับ
อืม แล้วรู้จักกับทางทีม กับบริษัท Agency College Recruit ได้ยังไงครับ
ก็ มีรุ่นน้องครับแนะนำมาว่าถ้าผมเคยคุยกันว่าผมอยากลองไปเรียนต่อที่ต่างประเทศน้องเขาก็เลยลองแนะนำมาครับ แล้วก็เห็นโฆษณาพวกแบบโพสต์ใน
อืม
Facebook ด้วย อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับรุ่นน้องนี่ใครเอ่ย
อ่าน้องปองปอนครับกิติพงศ์
อ๋อบางปอนโอเคได้ได้ครับ ก็ก็ดีครับเป็นการเปิดโอกาสในเรื่องของคือที่นั่นมันก็เป็น ประเทศเป็นเมืองของกอล์ฟอยู่แล้วนะฮะก็เป็นในเรื่องของการเรียนแล้วก็การเล่นด้วย นะครับยังไงก็ขอให้ Prem ประสบความสำเร็จในชีวิตนะฮะ
ครับ
แล้วก็ เอ่อในทุกๆจังหวะของชีวิตมันก็มีเป้าหมายที่ ที่ ที่เราวางไว้อย่างตอนนี้ Prem ก็เป้าหมายในเรื่องของการไปเรียนต่อที่อเมริกานะครับด้วยทุนกีฬากอล์ฟต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการไปเล่นโปรไปเล่นอาชีพยังไงทีมงานบริษัท The Agency College Recruit แล้วก็โครงการ ยู เอส College Sport Camp Asia นะครับ ก็ขอให้ Prem ประสบความสำเร็จนะครับทั้งในด้านของการเรียนแล้วก็ในด้านของอาชีพด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ Prem มากนะครับ Prem ครับผมขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมโอเคครับนอกเหนือจาก Prem ที่เราต้องขอบคุณนะครับวันนี้เราต้องขอขอบพระคุณทางสิงห์คอร์ปอเรชั่นนะครับที่ดูแลโครงการ ยู เอส College Sport Camp Asia แล้วก็บริษัท Agency College Recruit มาตลอด สิบ ปีที่ผ่านมาครับ แล้วก็สำหรับน้องๆนะครับที่ต้องการไปศึกษาต่อที่ประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยทุนกีฬานะครับสามารถส่งโปรไฟล์ของน้องๆนะครับเข้ามาผ่านทางเว็บไซต์ของเรา ดับเบิลยู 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 ดอท เดอะเอเจนซี่คอลเลจรีครูท ดอท คอม นะครับเพื่อให้เราได้ส่งโปรไฟล์ของน้องๆไปให้กับโค้ชที่อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาได้พิจารณาด้านทุนการศึกษาทั้งในระดับมัธยมศึกษาและก็อุดมศึกษาครับ โอเคครับก็วันนี้รายการของเรานะครับต้องขอบคุณ Prem อีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับสามารถเข้าไปดูย้อนหลังนะครับในเรื่องของการสัมภาษณ์น้องๆใน My Dream แบบนี้นะครับ ผ่านทาง Facebook หรือผ่านทาง YouTube ของทาง ยู เอส College Sport Camp Asia บริษัท The Agency College Recruit นะครับหรือทางเว็บไซต์ของเราได้นะครับยังไงก็เข้าไปดูได้นะครับดูสามารถดูย้อนหลังได้ตอนนี้เราทำมาเกือบจะสองปีแล้วนะครับก็มีทุกๆวันจันทร์แบบนี้แล้วก็ทุกๆวันศุกร์เราก็จะมีการพูดคุยกับทางโค้ชกับทางโปรเกี่ยวกับด้านกีฬาต่างๆนะครับเพื่อที่จะมาถ่ายทอดในเรื่องของความรู้ทางด้านกีฬาและก็การศึกษาให้กับเยาวชนไทยเพื่อให้เยาวชนไทยของเรานะครับก้าวไปสู่การเป็นนักเรียนนักกีฬาระดับโลกครับ วันนี้ผมเอกวัฒนายรักษาทีมงานบริษัท Agency College Recruit โครงการ ยู เอส College Sport Camp Asia แล้วก็น้อง Prem นะครับตรงนี้นะครับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ